รอดหมดค่ะ ผลตรวจ RT-PCR นักเรียนครูโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์มุกดาหารเป็นลบ สั่งปิดเรียน on site ทันที จากกรณีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารนะคะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์อำเภอนิคมคำสร้อย เพื่อตรวจคัดกรองเชิงรุกหาเชื้อโควิด-19 ด้วยชุดตรวจ ATK ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อ 80 ราย จึงได้มีการสั่งกักตัวนักเรียนครู และให้ทำการตรวจหาเชื้อซ้ำทันทีล่าสุดนายธฤตประสานสอน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เขตตรวจราชการที่ 11 เปิดเผยว่า ผลการตรวจซ้ำนะคะ ของผล RT-PCR ของแลบโรงพยาบาลมุกดาหาร ออกมาแล้วค่ะ เป็นลบทุกคน ไม่พบผู้ติดเชื้อ ขณะเดียวกันได้ปล่อยให้นักเรียนทั้งหมดกลับบ้านไปกักตัวที่บ้านต่อ 14 วัน พร้อมสั่งปิดการเรียนการสอนแบบ on site และปรับเป็นแบบเรียนออนไลน์ปกติ